คำแถลงจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย และพรรคร่วมรัฐบาลที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับ วันนี้ พรรคเพื่อไทยได้รวบรวมเสียงเพิ่มเติม และได้รับการสนับสนุนจากหกพรรคการเมืองประกอบด้วย พรรคประชาชาติ พรรคเสรีรวมไทย พรรคชาติพัฒนากล้า พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคพลังสังคมใหม่ และ พรรคท้องที่ไทย และพวกเราได้รวบรวมเสียงทั้งหมดนะครับ มากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะจัดตั้งรัฐบาล พรรคเพื่อไทยและทุกพรรคการเมืองคาดหวังอย่างยิ่งว่า จะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ สลายขั้วการเมืองทุกฝ่าย เดินหน้าขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากทุกพรรคการเมืองและเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภา เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ สามารถบริหารประเทศและเร่งแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้โดยเร็ว ที่ขณะนี้กำลังเผชิญความเดือดร้อนอย่างรุนแรง การประวิงเวลาออกไปยิ่งทำให้เกิดความเสียหายยิ่งขึ้น การจัดตั้งรัฐบาลได้เร็วเท่าไหร่จะยิ่งแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วมากขึ้นเท่านั้น เรายืนยันจะทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์ โดยเฉพาะ ในสถานการณ์ทางการเมืองที่มีความพิเศษ ท่ามกลางวิกฤตรัฐธรรมนูญ วิกฤตเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน และวิกฤตความขัดแย้งในสังคมแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งสีแบ่งขั้ว การที่จะแก้ไขวิกฤตครั้งนี้ ต้องสลายขั้วการเมืองดึงความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่ายทุกกลุ่มทุกคน เพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทย และนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเพื่อนำรัฐธรรมนูญออกจากวิกฤตเพื่อนำประชาชนให้พ้นทุกข์เพื่อสร้างความสามัคคีสมานฉันท์โดยถือเป็นวาระประเทศที่สำคัญอย่างสูงสุด พวกเราทั้งหกพรรคและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนมั่นใจ ในพรรคเพื่อไทย และพรรคร่วม ที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ ขอให้พี่น้องประชาชนได้ให้การสนับสนุน และเราจะช่วยกันฝ่าวิกฤตเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไป และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนทุกคน เราหวังจะเห็นความสามัคคีของทุกฝ่ายในประเทศ ขอบพระคุณครับ ครับคำถามแรก บอกว่าขณะนี้เราได้แถลง ต่อพี่น้องสื่อมวลชนไปว่าเรามีเสียงสนับสนุนมากกว่ากึ่งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเป็นข้อที่จริงที่เรามีอยู่ในขณะนี้นะครับ แต่ขณะที่แถลงอยู่ขณะนี้เนี่ยก็มีเสียงที่รวบรวมได้ สองร้อยสามสิบแปดนะครับตามที่พี่น้องสื่อมวลชนได้ได้ให้ข้อมูลส่วนคำถามที่สองเนี่ยนะครับเดี๋ยวสักครู่พี่ท่านภูมิธรรมคงจะมีประเด็นเพิ่มเติมเราได้ออกแถลงการไปแล้วถึงแนวทางนะครับถึงแนวทางที่เราจะแสวงหา การมีส่วนร่วมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภานะครับ โดยเฉพาะให้มามีส่วนร่วมในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ เราก็เปิดโอกาสนะครับขอความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่าย เข้าไปประสานโดยพูดคุยนะครับว่า เป็นเอกสิทธิ์ของท่านถ้าท่านเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองนะเป็นการสลายขั้วแก้วิกฤตได้เราก็ยินดีนะครับนี่เป็นแนวทางที่เราวางไว้ นะครับสำหรับการขอเสียงสนับสนุน ครับก็ถือโอกาสขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ยุติการแถลงข่าวนะครับ